เกิดขึ้นตอนไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ มาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการทำประกันพรบนะครับ เดี๋ยวเราต่อสายไปคุยกับคุณสิริพักตร์สุวรรณทัตนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส ฝ่ายสำนักนายทะเบียนคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิชาพัฒน์และคุณตรีชฎาค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อย่างแรกเลยต้องถามเลยว่าประกันภัยพรบคืออะไรครับ
ก็จริงๆทุกๆท่านน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเราต้องมีการทำประกันภัยพรบแต่ขอขยายความนิดนึงประกันภัยพรบนะคะ ก็คือการประกันภัยรถภาคบังคับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นการกำหนดว่า รถทุกคันจะต้องทำประกันภัยพรบเพื่อคุ้มครองให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถค่ะ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสาร หรือคนเดินถนนก็ตามค่ะ หากมีการประสบอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็จะได้รับความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยพรบค่ะ
อืม ค่ะ แล้วแสดงว่ารถทุกคันที่ต้องจัดทำก็คือแม้กระทั่งรถเล็กๆอย่างมอเตอร์ไซค์ก็ต้องทำถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ
รถเนี่ยทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ก็ตามเนี่ยมีหน้าที่ต้องทำประกันภัยพรบไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์รถบัสรถเมล์
อืม
รถบรรทุกนะคะ ต้องทำประกันภัยพรบทั้งหมดเลย และอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าขอเน้นย้ำนะคะว่าเจ้าของรถทุกคันเนี่ยต้องทำแม้กรณีที่ผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่เช่าซื้อรถมานะคะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องซื้อประกันภัยพรบไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ารถทุกคันก็ต้องทำนะคุณผู้ชมครับ อีกเรื่องนึงก็คือประกันภัยพรบเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
คุ้มครองใครบ้างครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วตามกฎหมายนะคะกำหนดว่าจะให้ความคุ้มครองคำว่าผู้ประสบภัย ซึ่งก็คือไม่ว่าจะได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยก็ตามนะคะ ก็ได้รับความคุ้มครองด้วย ไม่ว่าหนึ่งเป็นคนซื้อเองคือตัวผู้ประกันภัยนะคะ หรือบุคคลในครอบครัวของผู้ประกันภัยนั้นไม่ว่าจะอยู่นอกรถนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือไม่ก็ตาม ก็ได้รับความคุ้มครองด้วยค่ะ
อื
อืมครับ
มค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงรายละเอียดของความคุ้มครองที่ได้เทียบกับเบี้ยประกันภัยที่จ่าย คือเบี้ยมันเบี้ยถูกกว่าความคุ้มครองที่ได้แน่นอนใช่ไหมคะคุณสิริพักษ์
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันนะคะ อย่างเช่นรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเบี้ยประกันเนี่ยก็จะอยู่ที่หกร้อยสี่สิบกว่าบาทต่อปีเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ประมาณสามร้อยยี่สิบกว่าบาท
ค่ะ
ในเรื่องของความคุ้มครองถ้าก็เปรียบเทียบกันกับที่ทางท่านพิธีกรกล่าวเนี่ยเบี้ยแค่สามร้อยกว่าบาทกับเอ่อหกร้อยกว่าบาทเนี่ยความคุ้มครองมาแบ่งเป็นสองกรณีค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
กรณีแรกเขาเรียกว่าค่าเสียหายเบื้องต้น
อืม
ค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการจ่าย ให้ความคุ้มครองได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอพิสูจน์ว่าใครถูกหรือใครผิดในอุบัติเหตุ
อื
ครับ
ครั้งนั้นนะคะ
ม ค่ะค่ะ
ซึ่งแบ่งเป็นสองกรณีด้วยกันกรณีแรกก็คือว่าเป็นกรณีของค่ารักษาพยาบาล
อืม
ค่ะ
ก็จะมีให้ความคุ้มครองคือจ่ายจริงนะคะรายละไม่เกิน สามหมื่น บาทอีกส่วนหนึ่งหากมีการเสียชีวิตก็จะให้ความคุ้มครองคือเป็นเรื่องของค่าปลงศพหรือกรณีอาจจะเป็นการสูญเสียอวัยวะนะคะรายละไม่เกิน
อืม อืม ค่ะ
สามหมื่นห้าพัน บาทแต่ทั้งนี้หากเขามีการบาดเจ็บแล้วต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลก่อนแล้วภายหลังเสียชีวิตเนี่ยรวมกันสองกรณีก็ไม่เกินที่ หกหมื่นห้าพัน บาทอันนี้อันนี้เป็นส่วนแรกในกรณีที่ไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดเลยแต่หากเป็นกรณีที่สองเนี่ยหากพิสูจน์ได้ว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกนะคะความคุ้มครองของประกันภัยพรบเนี่ยตั้งแต่อุบัติเหตุสำหรับพรบที่มีผลบังคับตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขึ้นไปเนี่ยท่านเลขาธิการดร.สุริพลทวีชัยการเนี่ยท่านก็ได้มอบนโยบายในการปรับเพิ่มความคุ้มครองของประกันภัยพรบขึ้นมานะคะก็คือว่าหากเป็นกรณีบาดเจ็บเนี่ยจะให้ความคุ้มครองสูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน
อืม ค่ะ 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 อืม
แปดหมื่น บาทนะคะ
อืมค่ะ
แล้วหากเป็นกรณีเมื่อกี้ที่กล่าวคือสูญเสียอวัยวะหรือทำให้เสียชีวิตเนี่ยสูงสุดถึง ห้าแสน บาทสมัยก่อนก่อนหนึ่งเมษายนเนี่ยอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
อ้อ
เออทั้งคุณวิชาพัฒน์คุณตรีชฎาก็จะเห็นว่าเบี้ยประกันภัยแค่ปีละสามร้อยกว่าบาทหรือหกร้อยกว่าบาท
ครับ อ
อืม
สำหรับรถยนต์เนี่ย
ืม
ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง ห้าแสน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราจะพบอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากที่วันนี้คนอาจจะยังไม่ทำพรบกัน
อืม
ทำให้ผู้ที่ประสบภัยเนี่ยได้รับการชดใช้เนี่ยได้แค่ สามหมื่น เต็มที่ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทถึง หกหมื่นห้าพัน ที่ได้กล่าวไปแต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดมีประกันภัยพรบเนี่ยก็ได้ความคุ้มครองดูแลได้จนถึง ห้าแสน บาทค่ะ
อ่า ถึงห้าแสนเลยนะครับ
ค่ะอืม
แล้วเมื่อสักครู่นี้คุณสิริพักษ์บอกว่าถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยถือว่าผิดนะครับ
ใช่ค่ะ
รถทุกคันเนี่ยต้องทำเพราะฉะนั้นโทษของการไม่จัดทำประกันภัยพรบเนี่ยคืออะไรครับ
ใช่ ถูกค่ะ ค่ะค่ะโทษนะคะได้กำหนดไว้ค่ะกรณีหนึ่งคือเจ้าของรถถ้าไม่จัดทำประกันภัยพรบเนี่ยมีโทษปรับอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะแล้วก็ผู้ที่นำรถคันนั้นน่ะไปใช้นะแล้วก็เอ่อไม่ทำพรบไม่มีพรบติดในรถคันนั้นเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทและหากเป็นกรณีที่เป็นทั้งเจ้าของรถแล้วก็ไม่ทำพรบด้วยความผิดสองกระทงค่ะมีโทษปรับอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ
อืม มีโทษสองกระทงด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเป็นเจ้าของรถถูกไหมฮะ
ใช่ถูกค่ะใช่ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นเน้นย้ำเลยนะครับ คุณผู้ชมครับว่ารถทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์ รถยนต์ รถบัส รถเมล์ รถบรรทุก ต้องทำหมดเลยนะครับ ขออนุญาตให้คุณสิริพักษ์
ใช่ค่ะ
ฝากสั้นๆ ถึงคนขับรถขับราหน่อยได้ไหมครับ เรื่องของ
ได้ค่ะก็
ประกันภัยพรบเนี่ยนะฮะ
ค่ะยังไงก็จริงๆแล้วก็ใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงแล้วนะคะก็คงเป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านใช้รถใช้ถนนในการเดินทางหรือกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะเห็นจากข่าวว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะโดยนโยบายของท่านดรสุทธิพลทวีชัยการท่านเลขาธิการคปภ.นะคะท่านให้ความสำคัญกับการรณรงค์เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะก็คงฝากความห่วงใยค่ะว่า ขอให้ทุกท่านใช้ใช้รถด้วยความระมัดระวังนะคะตรวจสอบสภาพรถยนต์อย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้แล้วนะคะเพื่อลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียหรือเพื่อความอุ่นใจเนี่ยก็ขอให้หมั่นตรวจวันหมดอายุของกรมธรรม์โดยเฉพาะอย่างที่เน้นย้ำก็คือกรมธรรม์ประกันภัยรถภาคบังคับหรือประกันภัยพรบไว้อยู่เสมอนะคะ
ครับ อืม ครับ
ทั้งนี้นะคะคปภ.เราได้มีสายด่วนคปภ.
อืม
หนึ่งหนึ่งแปดหก
ค่ะ
ไว้ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับประกันภัยได้ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีปีใหม่เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณสิริพักษ์สุวรรณทัศน์นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฝ่ายอาวุโส ฝ่ายสำนักนายทะเบียนคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ ก็โทรไปได้นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ หนึ่งหนึ่งแปดหก นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดหก
ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าดูคนละครึ่งกันบ้างค่ะ
อืม
คนละครึ่งรอบ